สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะครับไมหนุ่มนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกม Onmyoji Arena กันนะครับผม มาครับผมซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลย มาครับผม เข้าเกมกันแล้วนะครับผมมาครับคราวนี้ผมจะเล่นเป็น ตัวน้องปาวานนะครับซึ่งเพิ่งซื้อมาแบบเลย <laughs> ครับผม เดี๋ยวผมลงเลยหน้าครับลงหน้านะครับผมซึ่งปาวานเนี่ยเขาจะเล่นสาย sup นะครับผมเป็นตัว support นะ น้องจินเอาไหมไม่เอาน้องจินไม่เอาไม่เอาเนี่ย
Is my mother searching for me too?
มังกรนะปะงั้นเราตามจินครับลงล่างกัน มาครับผมจะ support ให้ดีที่สุดเลย <laughs> เดี๋ยวน้องจินแอบพงหญ้า เราจะ ต้องคอย sup ให้เพื่อนนะครับผมคราวนี้ โอ้โหแอบพงหญ้าอยู่ด้วยวะเราก็จะแอบพงหญ้าน้องจินเปิดตัวครับผมมา ผมนี่ครับ skill นี้ครับเป็น
Jealous of children who get to be with their mothers.
ผมจะบอกให้ skill ของน้องปาวานมี อะไรบ้าง skill แรกคือเป็น skill โล่ครับผมจะสามารถมี2อย่างคือโล่กันเวทกับโล่ กันอะไรนะกัน damage โดยเฉพาะอันที่2คือ skill ปล่อยคลื่นไปข้างหน้าเพื่อศัตรูรับ damage ของเรา skill ที่3คือปลาวาฬที่ผมปล่อยเมื่อกี้ผมเป็น skill ที่ว่าสามารถ ศัตรูโดน damage แล้วเราสามารถถ้าโดนศัตรูศัตรูจะดึงเข้ามาหาเราได้ครับผมเหมือนตัว hook นะครับผมโอ้ยเดี๋ยวหมดเดี๋ยวยายน้องจินจะตายแล้ว <laughs> skill สุดท้ายครับเป็น skill ล็อกเป้าครับผมสามารถกลืนขังศัตรูไว้ครับแต่เราต้องยืนนิ่งๆนะอย่าขยับขยับคือศัตรูจะหลุดทันที มาครับผม เดี๋ยวน้องจีจะตายแล้วมันจะบรรยาย <laughs> นะครับเราปล่อยคลื่นนี่ไง ไม่โดนเลยเนี่ยปล่อยประวานครับ มองไปประวานเปล่าไม่แน่ใจนะนั้น
So jealous of children who get to be with their mothers.
โอ้ เฉียวเราต้องกันน้องจินให้ได้น้องจินแกะก็นี่อยู่นะถึกอยู่นี่กันน้องจินน้องจินโอ้โหน้องจินได้แล้วก็ผมเปิดบัตรน้องจินตาย นี่เราแก้แค้นน้องจินนี่ตายครับ
The enemy hero has fallen.
ครับผม เปิด first blood คนละหนึ่งดอก <laughs> ครับระหว่างที่รอน้องจินมาผมต้องตีคีก่อนเก็บ stack ไปเรื่อย
It's lonely
เราสักครู่นะครับผมเดี๋ยวน้องจินมาน้องจินมา
being alone.
เดี๋ยวโอ้โหน้องนกฆ่าไปแล้วหนึ่งดอก
An ally has fallen.
แล้วน้องโดนฆ่ากลับเหมือนกันหนึ่งดอก เดี๋ยวน้องจินเรากันน้องจินไว้ นี่ไหนนะครับเห็นไหมตัวอย่างครับเห็นว่าผมเรียกศัตรูเข้ามาหาตัวเราได้เหมือนตัวฮุกเลย แต่ระยะฮุกจะไกลกว่าตัวนี้นะโอ้โหน้องจินไปเก็บไปหนึ่งดอกอีกแล้ว โอ้จะบรรยาย <laughs> เราการน้องจินเต็มที่ครับมา ผมจะ support ตัวนี้นะมันนี่เดียมัน คล้ายตัวฮุกดี เนี่ย นี่มาเอาคลิปมาแทน มีโล่ให้ด้วยมาเดี๋ยว ต้องอัดตัวนี้ต้องอัดความถึกเยอะครับผมอัดเกาะเยอะจะช่วยเพื่อนเยอะมาก เดี๋ยวเราอัพนี้ต่อ เอาประวานก่อนเนาะ โอ้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างประวานไม่โดน <laughs> นี่เนี่ยเลย โอ้น้องจินน้องจินน้องจินจินโอ้โหน้องจินเก่งจริงโปรแน่นอนเลยคนนี้ ปล่อยนี่ปล่อยขึ้นก่อน
Is my mother searching for me too?
โดน ไม่โดนนี้จะตายแล้วน่ะ โอเคเดี๋ยวก็ขอคู่ก่อนอ่ะเดี๋ยวนะโหน้องจินแม่งลุยแหลกเลยวะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมจะ ดึงมาได้ไหม นี่ครับตัวอย่างนี่เห็นไหมดึงมาด้วยนะครับ ตายเรียบร้อยน้องจิน ฆ่าไป มาต่อเดี๋ยวผมเล่นอัพประวันเยอะก่อน
Lonely
นี่ครับมีเกราะครับอันนี้เกราะรับเจาะเกราะเวท
being alone.
ต้านเวทสีพูต้าน damage ล้วนๆแน่ใจป่ะนะผมเข้าใจถูกป่ะนะ <laughs> อ่ะผมเดี๋ยวรอดึงนี่ครับดึงครับ <laughs> มานี่ <laughs> อัพเกราะเยอะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะเพื่อน โอ เค
I'm so jealous of children.
โอ้โอ้น้องจิ้นนี่ดึง ไม่เลยตาย
Hero has fallen.
<laughs> ให้ป้อมตี เดี๋ยวน้องจิ้นนั่นแหละครับ โอ้โหน้องจิ้นเกือบเก็บแล้วอีกหนึ่งดอกนี่จะตายแล้วนะ นะครับอันนี้คือเกราะกันเวทโอเค สีฟ้าไปเกราะกัน damage
I'm so jealous of children who get to be with their mothers.
เนี่ย โยนสายอยู่นะ <laughs> น้องกบ ตีป้อมตีป้อมตีป้อมรอ มาครับตีมา อ่ะโอเคเคลียร์ creep ก่อน อ่ะมาอีกกวางมาอีก ปล่อยขึ้นไป เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวมีตัวล็อกอยู่เดี๋ยวดึงเอากวางตัวนี้ก่อนนี่อ่ะดึงขังโอ้ขังไม่ทันน้องจิ้นฆ่าไหมน้องจิ้นฆ่าได้โอเค เดี๋ยวนี่เนี่ยเราขังก่อนนี่ครับเดี๋ยวตัวอย่างกันขังเห็นไหมครับน่า คือชะลอได้ เรียบร้อย นี่นะครับ นะต่อ
I'm so jealous of children who get to be with their mother.
ตีป้อมจะ แตกแล้ ว จะแตกแล้ว แตกแล้ว แตกแล้ว อย่าคิดไกลนะครับคน ทุกคนบอกยังไม่ได้คิดอะไรเลย อ่ะขอกลับป้อมกันนะ มาอ่ะพร้อม เดี๋ยวโอ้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 โหสามตัวเลยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย โอ้โหชลูนมากเลย เดี๋ยวเอาไข่ขึ้นก่อน นี่โหน้องนกเก็บหมดเลย โอ้ยไม่ถึง โอ้โหน้องนกเก็บเรียบเลยอะ double kill แล้วน้องนก โอ้โหน้องนก triple kill แม่เจ้าเก็บเรียบเลย <laughs> นี่มาเก็บงานนี่เอง เดี๋ยวเราไปกลางๆดี กว่าครับผมปะ
I'm so jealous of children who get to be with their mothers.
อย่าให้น้องจีนเขาอยู่ตรงนั้นไปอ๋อเดี๋ยว เราจะมากันช่วยกันกลางช่วยเอาป้อมกลางกันนะ ช่วยชี้ได้อีกเดี๋ยว อ่ะโอเค มาเดี๋ยวจะดึงได้ไหมเนี่ยโอ๊ยโดน skill
Is my mother's?
ดึงไม่ถึง อ่ะกันไว้ก่อน เดี๋ยว กลับล่างดีกว่าครับผมไปช่วย น้องจิ้นดีกว่า น้องจิ้นไหวอยู่แล้วนะผมว่า เดี๋ยวไปช่วยก่อนยังดี โอ้โหน้องจิ้นตีแหลกเลยโอ้โหน้องจิ้นไป legendary แล้ว สุดยอดคนนี้โปรจริงครับยอมรับ
So jealous of children who get to be with their mothers.
อ่ะโอ เคเดี๋ยวเอา เพกกลับมา ดึงโอ้ดึงไม่ได้เป็นตัวอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นกระดาษเฉยเลยเดี๋ยว จะดึงเสียโดนสาบซะงั้นเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมอไซค์มา เกือบ เดี๋ยว แหวนเล่นมอไซค์เลยตัวกวาง
Lonely.
เฮ้ยเขาชุลมุนกันละเขาชุลมุนกันอยู่ไปด้วย
Run away.
โอ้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 โหไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โอ้โอ้โดนลุงโอ้โอ้โอ้นี่เนี่ยเอาสิ เดี๋ยวเอาไงดีอ่ะ เอาคืนไป นี่เนี่ยอ่ะ เอากดไปขังไม่ได้โอ้ยตัวเราขยับอีก อ่ะเอาไงดีเอาดินี่ไงเอาทุกคนเอาจะตายแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวโอ้โหกวางไปดูละไม่ทัน โอเคผมเดี๋ยวเราไปตีป้อมกลางดีกว่าเนาะ แต่เวลาจะหมดแล้ววะเดี๋ยวขอเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็จะกลับป้อมกลับฐานไปเอามานาน อ่ะเราเคลียร์ creep ก่อนนะ <laughs> อ่ะ ตีกัน เอาเกาะเยอะครับผม โอเค
Is my mother
อ่ะตีป้อมเลยครับผม
too?
ทีมเรากำลังไปได้สวยครับโอเค ตีป้อมรอก่อน อ่ะ โอ้ยมาแล้ว เดี๋ยวขอดึงมาได้ไหมเนี่ย นี่ดึงมานี่ไง <laughs> เดี๋ยวโอ้ยโดนป้อมตี อ่ะเอาโล่ใส่ไป
I'm so jealous.
ถึงไหม ดึงมา นั่นแหละเอาขังนี่โอ้ยต้องขยับอีกโอ้โหไม่น่าเลย ลืมไปต้องอยู่กับที่ครับเวลาขังอย่าขยับ เอ้ยเดี๋ยวใครหลุดโอ้ยน้องชิรันอีหลุดโอ้ยน้องชิรันอี <laughs> มอไซค์มาก็มอไซค์มาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวน้องชิรันอี รีบมานะ <laughs> ทีมต้องการ คุณ
Is my mother searching for me
I love you.
เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวผมขอกลับป้อมมาแล้วทุกคน
too?
กลับป้อมไหมไม่กลับ <laughs> ตีเอาเลยเอาตีเลยก็ได้จะได้กลับป้อมเนี่ยอ่ะโอเคเอาเลย ผมกล้าอยู่ก่อนอยู่ไป เดี๋ยว โหแต่มันเปลี่ยนตัวใหม่ตอนแรกเป็นพวกมังกรหลาย มังกรหลายหัวนะมันเปลี่ยนใหม่
So jealous of
ดูแปลกๆดูกันน้องหลบได้แล้วโอเคครับผมปะ ตามป้อมกันต่อ เดี๋ยวโอเคน้องชิโร่อีกกลับมาแล้ว แย่มาเลยเดี๋ยวดึงเพื่อนดึงคนมาก่อน ดึงไม่ได้ <laughs> รู้แต่ว่าขังคาวบินไปแล้วเดี๋ยวดึงมาได้ไหม ดึงมาไม่ถึง โอ้เนี่ยโลเลยโอ้โหชุลมุนมากเดี๋ยวงงหมดแล้วตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวโอ้ยเนี่ยดึงก่อนปล่อยขึ้นก่อน ปล่อยโล่นี่นี่อย่าดึงมา <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นโอ้ยน้องนกโดนฆ่าเดี๋ยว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  หนีก่อนหนีก่อนคนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหน้องกวางรถมาเฉยเลย รถเข้าซอยมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราชี้เราอีกรอบไหมอีกรอบไหมรอดไหมโดนดึงอีก โอ้โหล้างท้องเลยโอ้โหการไปสุดที่โอ้โหตายเรียบร้อย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลองจิ้นอยู่เรากันป้อมสุดดีนะโอเคของเขาเกิดแล้วมา เอ้ยเขาเกิดไปเติมเขาไปเติมเลือดมา โอเคโหโดนหนักเลยเนี่ย
So jealous of children who get to be with their mothers.
เดี๋ยวกันก่อนเราค่อย กลับป้อมนะ เดี๋ยวเอาโล่ก่อน เอานี่ตีกันก่อนดีกว่าโล่มานาโอเคโล่ไปโล่สีฟ้าคือโล่กัน damage เฉพาะนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวกันก่อน โอ๊ยมาแล้วมาแล้วโอ๊ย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 น้องจินน้องจินสู้น้องจินสู้โอ้โหแรงคราวนี้เขาเกิดครับจินเกิดแล้ว จินนี่ถ้า late game นี้เขาจะเกิดหนักมาก สกัดจุดแรงหนักมากบอกเลย
It's lonely
ป้อมเลยไหมป้อมเลยดีกว่าเนาะ
being alone.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาป้อมก่อนผมกลับ โอ๊ยไอ้มอไซค์มาไอ้มอไซค์มา <laughs> วินมอไซค์มาเดี๋ยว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  เอาโอ๊ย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 น้องจิ้นเนี่ยดึงมาดึงนี่ไงดึง <laughs> โอ้ยมอไซค์เกือบตายมอไซค์ตายไหมน่ะ
My mother.
หยุดป้อมก่อนครับไป
You.
อ่ะป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลยมาครับทุกคนป้อมเลยเราจบเลยดีกว่ามา เดี๋ยว late game เราจะลำบาก เอาตีป้อมตีป้อมโอ้โหเฮ้ยเขาป้อมกันเฉยเลยโอ้โหแม่ง ซูเปอร์ค่าแข็งมากโอ้โห จบเลย จบเร็วมาก <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โหเราจิ้น เก็บรวบเลยโอ้โห yeah <laughs> โอเค ก็เป็นไงบ้างครับผมโอเคครับสำหรับการ cast เกมของผม onmyoji arena ครับเป็นไงครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยครับผมในวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบายครับ